จ้า
สวัสดีครับ
เป็นจังได๋ทางผุน52แล่นไปออกออมสิน52เสียดายหลาย
<laughs> แม่นบ่
โอ้ยออกออมสิน
เอาออก
52แม่น
โอ้บ่โอ้บ่ฮู้แล้วอำผมบ่ออกตัวใดบ่ฮู้เลย
เสียดายหลายก็ยังไทยโอ้ย
เออ
คักๆมักคักคือกันเด้25
โอ้มันจะ
52ก็ได้
โอ้ยถือแล้วออกออมสินบัดทีนี้
จ้า
โอ้
เสียดายหลายแต่ว่าเลขสูตรเฮาเข้าเนาะ87ให้87มา
แม่นเนี่ยชุดบนชุดล่างแยกกันได้ดีป่ะ
โอเคจ้ะจังซั่นก็ได้จ้ะ
เนาะเอาชุดบนก่อนเนาะเดี๋ยวชุดล่างเดี๋ยวค่อย
จ้ะ
อีกคลิปหนึ่งเนาะ
ค่ะโอเคค่ะจ้า
เพราะว่าเลขมันยังบ่ทันตัดกันเด้เลขมันทันตัดเป็นคือเป็นชุดเต็มนั่นแหละเป็นชุดเต็มอะชุดเต็มแต่ว่าชุดเต็มตัดมาแล้วเหลืออยู่แค่6คู่สินะ
โอเค จ้าโอเคค่ะจ้า
บน
จ้า
เอา
งวดวันที่16กันยายนเนาะ
ครับครับวันที่ 6 เดือน
66 จ้า
9 2566
จ้า จ้า
แล้วมันชุดเต็มเหรอชุดไอ้
ชุดบน
บน
จ้า วิ่ง
3 2
3 2
ครับ จับคู่
จ้า
62
62
63
63
93
93
96
96
76
76
79
79
6ชุด
จ้า
อันนี้ผมก็ท่านตัดดับ
จ้า
ว่ามันยัง ว่ายังว่าปักหลักนะไอ้ว่าตัวไหนสิ
จ้า
เป็นตัวใดเนาะก็มีสำนีมี
จ้า 6คู่
62 63
จ้า
69 79 76แบบ6ตัวเนาะเอา 3ตัวบัดที่นี่3ตัวหลักร้อย2
จ้า จ้า
3 7
2 3 7
ครับ
จ้า
หลักร้อยหนึ่งตัด เน้น เดี๋ยวค่อยเน้นกันแล้วกันเนาะ
จ้า
ส่วนค่อยเน้นครับ จับคู่ได้763
763
762
762
793
793
7 3 7 6
776
376ครับ
376
สี่คู่
จ้า อันเลขสองตัวกะหกคู่เลขสามตัวสี่คู่เนาะจ้า
แมนครับแมน
จ้า
บอกของมันแดงเดี๋ยวมันจับมันเขียนไว้มันปุ้ยมันเลยมันบอกบ่ค่อยคล่องมันได้
จ้า
อ่า อ่า
อันนี้
ชวนไหมครับชวนไหม
วิ่งบนนี่3กับ2เนาะจ้า
ครับ
มีจับคู่ให้มี62 63 93 96 76และ79
ครับ
ถือบ่จ้าหลักร้อยมี2มี3มี7
ครับ
763 762 793แล้วก็376เป็นบ่จ้า
แมนครับแมน
จ้า
นี่แหละเพราะว่าเลขชุดนี้ก็ ผมมั่นใจอยู่หรอกแต่ว่ายังบ่ทันตัดว่าสิ ตัวใดสิฟันธงตัวใดกันแท้จังซี่นะ
จ้ารอโค้งสุดท้าย
แต่ เริ่มต้นนี่ก็ให้วงกลมไปที่เลข 63
จ้า63
93
93
96 3 คู่
96 สามคู่นี่ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้
ครับ แต่ว่า2กับ3มาแน่นอน
ไม่เห็นคักๆ
ครับมาเห็นอยู่3กับ2
จ้า อันเลขล่างนี่เฮาสิปล่อย มื้อใดจ้ะ
มืออื่นก็ได้ครับมืออื่นก็ได้
จ้าโอเคโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นสิโทรไปถามเลขล่างเนาะหรือว่าจะตัดพร้อมกันเลย รอเลขตัดโค้งสุดท้ายทั้งบนล่าง
บอกครับเอาเลขกลางก็เพราะว่า มันก็เลยอยู่หกคู่กันเลขกลางไม่หกคู่กัน
จ้ะ
ครับบางมือสุดท้ายคือสรุปโค้งสุดท้ายนี่จังค่อยเอามารวมกันหกล่าง
โอ
ครับ
โอเค
บนคลิปเดียว
โอเค โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
มีเลขฝันน้ำเนาะ
บ่แน่เด้จ้า ล้อเลขฝัน
เป็นละเมออีก
โอ้ยละเมอก็ไปออกออมสินพุ่นเนาะเสียดายหลายเด้เนาะ
ก็แม่นอยู่สั่นเนาะก็แม่นอยู่แบบออมสินมันนะ
แม่นจ้ะไปออกออมสิน52เสียดายหลายโอ้ย พอถ้าออกออมสินแล้วแม่นสิมาไทยบ่เนาะคิดเลาะคิดล่องในบาดนี้ บ่มาอีหลีเสียดายหลายเด้
อืม อืม
มักคักสนุก มักคัก2552เอ้าบ่เป็นหยัง
โอ้ยสุดๆเลยล่ะมักสุดๆเลย
สุดๆเลย สุดๆเลยเอาบ่เป็นหยังฝันใหม่เด้อผู้ฝันแม่นนะ
ก็เลขครบบนเอาอยู่บ่คือครบบน
ครบบนมิ
มาครบบนเลย
มาครบบนมีตัวไหนจ้า
มาครบบน2 3
23
6 7
6 7
9
9
5
5จ้ะ
ครบตัวครับ
อันนี้มา
เลขครบบนมาแค่แน่นอน
ไม่เห็นแท้ๆมี2มี3มี6มี7มี9มี5แม่นบ่จ้ะ
ครับผม ไม่เห็นแน่นอนแหละครับงวดนี้
จ้ะจ้ะ งวดนี้เลขงาม
มันนี่มั่นใจงวดนี้มั่นใจบนมั่นใจครับบนมั่นใจคือเก่างวดนี้
62 63 กระบนทำไมเห็นแล้วเด้นี่87นี่
แน่นครับ
เดินดีต่องวด3งวดพุ่นเด้คันเดินดีเนี่ย แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดดอกเนาะจ้ะบ่หลุดจากงวดเลขวิ่งนี่ จอบมานี่เลขวิ่งเดินดี
เลขวิ่งบ่หลุดครับเลขวิ่งบ่หลุดบ่หลุดแต่ว่าผมคันให้ตัวเดียวกับบ่แน่ก็สิหลุดถ้าให้สองตัวนี่คันบนสองตัวล่างสองตัวนี่บ่มีหลุดถ้าผมแยกบนแยกล่างนะคือเลข คือ
อืม
FC เพิ่นเห็นนี่เพิ่นสิเห็นว่าตัวเลขมันหลายโพดจังซี่นะ แม่นบ่ล่ะตัวเลขเพิ่นบ่คิดว่าสิแยกบนแยกล่างให้แล้วจังซี่นะตัวเลขเพิ่นเบิ่งใน เบิ่งส่วนรวมเสียเบิ่งส่วนรวมคือตัวเลขมันหลาย
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าแยกบนแยกล่างแล้วก็บ่หลายหรอก
แม่นจ้ะบ่หลายหางดอกแยกบนแยกล่างให้อยู่จ้ะกะเลือกเอาเนาะว่าหั่นกะสี่หางหนึ่งเทิงๆก็ได้
ครับ ครับแม่น
ค่ะข้างล่างก็สี่หางบ่หลายจ้ะแยกบนแยกล่างซื้อบนเป็นบนซื้อล่างเป็นล่างตามนั้นเนาะ
ตามนั้นครับตามนั้น
จ้ะ ค่ะจังใดก็รอเด้อรอเลขล่างเด้อจ้ะเด้อ
โอเคครับผม
จ้ะโอเคโอเคค่ะ
โทรมาเลยครับโทรมาเลย
จ้าโอเคค่ะเอาขอบคุณหลายๆจ้าเฮงๆงวดนี้จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ